ในคืนที่อากาศหนาวที่บ่มีภัยให้กอดตัวคอยยังคิดทอดผู้เก่าที่กอดตอนนั้นตอนที่เฮาหากันอยากเป็นแว่นให้เธอใส่ถึงไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็อยู่ในสายตาหลักการ โย่วาซับทุกคนเนาะเออแหละก็สมาร์ทไอโฟนพ่อแม่พี่น้องกันเลยเนาะมื้อนี้ก็เป็น EP แรกเนาะซึ่งเขาจะมารีแอคเพลงอ่าลมหนาวของแบกคือนั่นเองนะคุณเนาะเออซึ่งเพลงนี้จะมีคนฮ้องประมาณ4คนเนาะแต่บางคนเขายังไม่ศึกษาหังสือเพิ่นเนาะแต่ว่าเรื่องนามาในการคลิปเนาะเฮาก็จะบ่สนใจเนาะขอให้ทุกคนเบิ่งนํากันนะเบิ่งไปพร้อมกันเนาะเฮาก็ยังบ่เคยเบิ่งเลยนี่แท้ๆยังบ่เคยเบิ่งบึ่งนาทียังบ่มีเลยเนาะไปมื้อครั้งแรกเฮาสิมาแล้วจริงเฮาถ่ายคลิปนี้ไป กับประมาณดุลแล้วแต่ยังไว้ลุงค่อยมาเนาะอือมัต้องไม่นานลงุงสินี้นะโอเควันนี้เขาจะมาเบิรงกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเพื่อนว่าหมู่ว่าเบิรงแล้วมันเศร้าแล้วมันซึ้งนนะมวนอีกเนาะว่ามีมีแบคเกอร์มีจีเอ็กสองมีอ่าเทจปภาษาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนาะแต่ว่าต้องไปเบิรงนก่อนเป็นไผ่อือแหละไปเบิร์นพร้อมๆกันเลยทุกคนนะยังมาไปเบิร์นพร้อมๆกันเนาะอย่าด่ามาเลยลิปนี้เนาะโอเคเนาะอืเอเฮ็ดคือว่าเขาอยากเฮ็ดไปเบิรงนอะเลยก๊อ มาเล่มกันเลยทุกคนเย็ดกูป๊อปคอนฮอืมมาเบื้องพร้อมมกันแบบปับปคุณภาพสดๆดโอ้แบกเกอร์มาก่อนเลยเนาะเอาเสียงขึ้นก่อน ในคืนที่อากาศหนาวที่บ่มีไัยให้กอดตัวคอยยังคิดทอดผู้เก่าที่กอดตอนนั้นตอนที่เหาหักันเรื่องราววันวันยังจดจำเอเป็นเวลาเกือบปีที่เจ้าคุณดีนั้นจากไปจากไปไกลแสนไกลไปอยู่กับเขาคนนั้นคำว่าหากสองเหาเบิ่งแล้วมันคงบ่มีวัน ที่เจ้าจะกลับมาเขียงกันน้ำขึ้นไปดรงฟ้าในคืนที่บ่อมีดาวอาการก็เร่มหนาวแต่คอยบุงมีเจ้าแล้วกองไฟที่เคยฟิ้งผ้าห่มที่เคยคุมมันคอยน้ำไปที่ใดยังเห็นภาพเจ้าอยู่บ่อนั้นตอนนี้ก็ตอนนั้นต่างกันที่ช่วงเวลา พอช่วงเวลานั้นค่อยยังมีเจ้าที่คอยกอดแต่ตอนนี้เจ้าไปกอดมันและจิมในค่อยอยู่เดียวได้วินนี้คงเหงาใจและค่อยคงได้แต่ก็ตัวเองและในตอนนี้เป็นต้นเดือนตุลาลมหนาวเริ่มพัดมาไปฝุก็เริ่มหมดไปสองห่อเคยผูกพันในตอนนี้เมื่อปีไยแต่สุดใจยจะจากไปไปอยู่กับมันก็กลับ้า กกสองคนมอนมอนมอนจนั้นมาทิมกันไปในเบที่โคตรหนาในคืนละตีที่โคตรจะหนาวและมันบ่มีเจ้าไอแนมขึ้นไปทั้งฟ้าและตาเป็นยังนกพูดสาวเจ้าคือมาทิมกันไปแบบนี้ในปีที่โคตรหนา เหตุให้ใจคงอายฉดหอดน้ำในความทรงจำต่างๆที่พามันบาขึ้เลือนลางพอว่าคงหักที่อายไปมันบอกึ้นเจอจ้างอยากให้เจ้านั้นก็มาให้ครั้งได้บอละคนง่ามีส่วงเวลาท้ายปีของตนเดินถันวางหนาวคงพัดมาตัวคอยก็ยังคงเงายังคงอยู่เดียวดายและบพอมีไัยแต่งแต่ปีกายหัวใจกอยยังหนาวพอบอมีไพมา คงบ่มีความหมายเมื่อบ่มีเจ้าอยู่เคียงกันในคืนที่อากาศหนาวที่บ่มีใครให้กอดตัวคอยยังคิดทอดผู้เก่าที่ก็ตอนนั้นตอนที่เฮาพักันหนึ่งล,ละวันวันยังจดจำเอเป็นเวลาเกือบปีที่เจ้าคุณดีนั้นจากไปจากไปไกลแสนไกลไปอยู่กับเขาคุณน,นั้นคําว่าหักสองเฮาเบิ่งแล้มันคงบ่มีวัน ทีี่เเจจ้าาะกัับมคยงนโอ้คนเมืองพับคนสวยทุกคนวว้า <Wow. S 2> โอ้โอเคนะทุกคนเพลงนี้ก็โคตรมว่วนแบบโคตรม่วนเลยเนาะปล่อยมาก็ประมาณทิศสองทิศแล้วเนาะที่ว่าเขาบริขีบลงเนาะนั่นแหละเพราะว่าเาอาจจะขิปนี้ไม่ดุนะนนัแต่ว่าเขากะเวลาขิปนี้ต้องดุลเนาะเพราะว่ามันมีแบบว่าตัดมาเราบริบลงลุ่งถ่ายเราบริบลงเนาะมามีเบียดหลายนี่ โอเคเนาะสำหรับไผ่คลิปนี้เนาะสำหรับไผ่ยาดามาเนาะยาดามาคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าถ้าไผ่ได้เบืองโกนค่อยแล้วก็ต้องตบมืนนอนะเพราะว่า,าค่อยมาซากรุงเลยเนาะ,ะ,ะเพราะว่าเพลงนี้ค่อยกะเป็นเอฟซีตัวเด่นของแบกเกอร์บิ๊กใหญ่สีห่หันละนั่นเนองเนาะแต่ว่ากมาซาเนาะก็เป็นอย่างเนานะมวนสุดๆเนาะอ่าล้านวิวไปเลยนะตัวนี้เนะาะจุดไห่ก็หอนอ่ะบนสุดนะก็หงุดหงิดเนาะโอเคทุกคนเนาะถ้ามักคิปแบบนี้หรือว่าจังใดเดือมีเคงอย่างมาแนะนำกัน,กนเนาะกับ ห้องก็จะเอามาแบ่งปันฟังน้ำกันเนาะโอเคเนาะบนเรื่องบดูดามาเรื่องอื่นเนาะโอเคเจอกันในคลิปหน้าลากันคลิปนี้โคตรก่อนไปก่อนลากันมากระดูกไล้จิกจิกกรแซ่บ๊ายบาย